สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้มาที่คอนเทนต์ที่ขอกันมานะจ๊ะ อยากรู้ว่าเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา มีคนอยากรู้ว่าคนเก่าที่เลิกกับเราไปแล้ว เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง คนเขาสบายดีไหม คนใหม่กับเขามีความสัมพันธ์เป็นอย่างไร บางคนก็รอดีใจด้วย บางคนก็รอสมน้ำหน้า มีหลากหลายอารมณ์มากในช่องอาจารย์ <laughs> มีหลากหลายอารมณ์จริงๆนะจ๊ะอ่ะเรามาดูการเพื่อความเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นของเรา คือเราห่วงเขาแหละเรารักเขาเราเป็นห่วง เผื่อเขาไปแล้วเขาไปมีความสุขหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาธาตุดินพฤษภกันย์มังกร มากันที่ธาตุดิน ดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก่อนค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันหรือมาดูซิ ไหนอืม King of Cup ว้าว King ถือ Two โอ้แม่เจ้า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร Four of Pentacles ค่ะ King of Pentacles เด่นพฤษภกันย์มังกร ชีวิตของคุณก็มีความสุขนะ โอ้โห จะบอกว่า The Sun กับ The Tower มันมาปิดท้ายเลยจ้ะหนูจ๋า คือมันเหมือนกับว่า <laughs> อยู่ในความอยู่เหมือนเหมือนอะไรอะเหมือนเราคิดอะเราคิดอะว่าในความรักความสัมพันธ์มันจะมีความสุขมันจะ happy มันจะดีดามันโอ้ยเจอคนนี้มันคนที่ใช่สเปคเหลือเกินถูกใจใช่เลย แต่ เรากำลังวาดวิมานในอากาศแล้วอยู่ๆวิมานนั้น ตูมระเบิดพังถล่มทลายมาหมดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อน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 ดูเขาซิ ดูเขาซิความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไง The Death The Sun โอ้โหไพ่คุณ The Sun The Death ไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่าน โอ้ยอยากเจอคนที่ใช่อยากแต่งงานแล้วนะ เขาก็อยากเอ้ย The Star มา ทำไมไพ่มันดูย้อนแย้งเนาะ ฮะ ทำไมไพ่คุณดูย้อนแย้งเด่นพฤษภกันย์มังกรอ่ะความรู้สึกของคุณในด้านความรักเมื่อเก่าก่อนที่มีเขา King of Cup รักเขาจ้าหนูรักเขา <laughs> รักเขาชอบเขาแต่แบบดินจะเป็นคนรักใครชอบใครก็แล้วแต่จะดูนุ่มนิ่งๆสุขุมลุ่มลึกไม่พูดไม่จาแอบรักแอบชอบแอบมีใจเยอะเลยแต่ก็ไม่ค่อยแสดงออกเดี๋ยวจะได้ใจเดี๋ยวจะเหลิงอะไรอย่างเงี้ยหรือในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ค่ะ มันก็ มันดูเหมือนเป็นภาพลวงตาที่ดูเหมือนเราเจอคนเนี้ย ว่ามันจะ มันจะมีความสุข คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีชื่อเสียง บางคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ได้หมด มันเหมือนจะสุขอ่ะ มันเหมือนจะสุขอ่ะ มันเหมือนกำลังอยู่บนสวรรค์ดีๆ แล้วเราถูกถีบตกลงมา The Tower คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นด้วยใจที่แบบใจที่บริสุทธิ์เลยใจที่คุณรู้สึกว่าความรักอ่ะมันบังเกิด ความมั่นคงมันก็บังเกิด แต่ว่ามันไม่โอเคเลยมันเหนื่อย เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากๆ มันจบกันไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยเหรอคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน Queen of Swords เขาเป็นคนดูแรงๆตรงๆ The Death เจ็ดถ้วย Four of Wands The Star เหมือนใครขายฝัน เราฝันไปเองหรือเขาขายฝันเขาบอกว่ารักเราหรือเปล่า หรือเขามาแซงทำว่าเหมือนรัก มามาหลอกให้เรารักกันแน่ เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูขายฝัน เหมือนเขาต้องการการแต่งงานครอบครัว มอง Seven of Cups โอ้โห วาดวิมานกันว่ามันจะต้องสวยหรูดูดี และเราจะเข้ากันได้ เราจะไปกันยาวๆด้วยแหละ แต่มันมี The Death กับ The Tower มา เขาเป็น The Death คุณเป็น The Tower เลยนะ สวรรค์ของคุณที่คุณสร้างมาเอง คุณก็จบเองได้ด้วยมือคุณเองนะ <laughs> เหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณคิดค่ะ อืม เขาก็วาดวิมานกับคุณไว้เยอะนะ หรือคุณไปวาดวิมานกับเขาก็ไม่รู้ล่ะ มันดูเหมือนไพ่มันดูสลับกันยังไงไม่รู้ มันดูเหมือนเขาเป็นคนตรงๆ แรงๆ พูดจาไม่หวาน แต่เขามีความมั่นคง คนที่คุณดิวด้วย เขาอาจจะเป็น The Star ค่ะ เป็นแบบ เออ เขาก็มีชื่อมีเสียง หน้าตาเขาก็สวยสดงดงาม หน้าตาหล่อๆเอาเรื่อง เขาก็ดูมีชื่อเสียงดูดีอ่ะ แล้วเขาก็อยากได้ความรักที่มันดีๆด้วยนะ เขาก็อยากได้ Four of Wands การแต่งงาน การเติมเต็ม การฉลอง การมีความสุขที่มีความรักกับใครสักคนที่ยั่งยืนและถาวร เราจะมีความสุขร่วมกัน แต่มันมีเจ็ดถ้วย เขาอาจจะฝันไป คุณขายฝันอะไรให้กับเขา หรือเขาอาจจะมองคุณว่าแบบ เรามีความรักแบบ โอ้โห เจอคุณแล้วแบบมันใช่อะ คุณอาจจะไพ่สลับกันได้ แต่อยู่ๆมันพังถล่มทลาย วิมานร่มสลายลงมาเลย The Death The Tower แต่คุณก็ไม่ได้ คุณก็ไม่ได้ พูดตรงๆนะ คุณก็ไม่ได้ ถึงขนาดเสียใจหรอก ถึงมันจะพังไปแล้ว คุณก็มีความสุขดีนะ คุณก็อยู่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่หนักแน่น ไม่มีใครทำร้ายฉันได้ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของใจ ในเรื่องของอารมณ์ คือก็โดนมาเยอะมั้ง ประสบการณ์มันมี ก็คุณอาจจะไม่ได้ทุ่มเท รักไม่รัก แบบออกอาการแบบชอบแหละ ชื่นชอบ ซึ่งไม่ถึงกับรักจนผูกจิตผูกใจรักแล้วละ ไม่ถึงขนาดนั้น คุณก็ดูดู ดูดูแล้วก็พยายามที่จะดูนิ่งๆมากกว่าแต่ดูเหมือนเขาทุ่มกับคุณเยอะนะทุ่มหมายถึงเขาอาจจะทุ่มกับคุณว่าโอ๊ยเนี่ยมันจะไปได้ดีๆเลยนะเราจะรักกันอะไรอย่างเงี้ย อืมและมันพังตูมลงมาหมดเลยเนี่ย มันมี The Death เขาไปแล้วเหรอเขาจากไปแล้ว ทำไมเขาถึงจากไป The Star เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนมันคลุมเครือ เขาอาจจะไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือไม่แน่ใจสงสัยเกิดความรู้สึกที่มัน เหมือนเขาเป็นคนตรงๆอ่ะถ้าเขารักคุณเขาก็บอกรักคุณเขาทำอะไรให้คุณแสดงว่าเขาทำตามนั้นจริงๆแต่ว่าพอไปอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแต่คุณไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยเปล่า มันมองหนึ่งการเงียบๆเฉยๆนิ่งๆคุณรักคุณก็นิ่งคุณก็ไม่แสดงออกคุณไม่รักคุณก็นิ่งคุณก็ไม่แสดงออกเขาจะไปคุณก็นิ่งคุณไม่ได้แสดงออก ถ้าในความสัมพันธ์ที่คุณมีต้องมีความรักแล้วมันเหนื่อยขนาดนั้นคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองไม่มีก็ได้นะก็แบบนั้นเลย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนราศีกุมไหม พิจิกไหม เด่นพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะอ่ะไปดูเขาคนนั้นของคุณกัน ชีวิตเขาสบายดีไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง แล้วความสัมพันธ์ถ้าเขามีความสัมพันธ์ใหม่เขาเป็นเช่นไรไปดูกัน เรามาดูกันว่า ชีวิตเขาเป็นไงคะตอนนี้ชีวิตเขาสบายดีไหม เราก็แค่อยากรู้เราเป็นห่วงเขาเรายังมีอาจจะยังมีใจอาจจะยังอยากรู้ว่าเออในวันที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาจะเสียดายเสียใจเขาจะนี่เราบ้างไหมอะไรเงี้ยก็อยากรู้นะจ๊ะเขาสบายดีไหม The Star คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ Strength ค่ะ เขาสบายดีไหมหรอ สามถ้วยก็ happy ดีดาดีนะเขาเพื่อนเยอะนะคนคนนี้เพื่อนเยอะมีสังสรรค์ชีวิตเขาอาจจะเป็นคนฉลาดด้วยแหละเขาเดินจากคุณไปอ่ะ The Tower ใช่ ใครใครเป็นคนบอกเลิกใครเริ่มถล่มทลาย ถามว่าชีวิตเขาสบายดีไหมใช่เขาเป็นคนทำงานค่ะความอดทนในเรื่องของการทำงานการหาเงินการใช้ชีวิตเหมือนเขาเขาถ่องแท้กับชีวิตเขาเหมือนกันนะ เหมือนถ้าอยู่ตรงไหนแล้วใจฉันมีความสุขฉันก็อยู่แต่ถ้าอยู่แล้วฉันต้องทนฉันต้องทุกข์ฉันก็พร้อมตัด ก็เด็ดขาดดีและมองถึงความสัมพันธ์นี้ว่ามันมันไม่ใช่แหละ เขาอาจจะมองว่าการอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมองดูถึงอาการของคนที่ ต่อให้เราจะจริงใจแค่ไหนอะไรที่มีความสุขเราก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ The Lover เขารักคุณไหมรักผมลิขิตผมลิขิตแต่มันมองถึงความลิขิตที่เขาทุ่มเทให้กับคุณค่ะเขาอาจจะชัดเจนมากทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจบอกความรู้สึกแต่ถ้าเขาไม่ได้รับจากคุณเลยเขาก็ไม่เอาโอเคไหมคุณอาจจะดีลกับสิงห์ Lover ราศีเมถุนค่ะ ไปดูกันว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังอืม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง คนใหม่เขาความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่มัน happy ดีไหม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง The Sun โอ้แม่เจ้า คนรักเขาเยอะค่ะ บอกเลยคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน <laughs> เขายังโสดอยู่นะเก้าเหรียญเลยนะ เหมือนเขาโดนมาเยอะเจ็บมาแยะค่ะ ความรักอยากได้ไม่อยากได้ บางคนก็มีชื่อมีเสียง มีชื่อมีเสียงมีความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน เขาไม่ได้อยากผูกพันกับเรื่องของความรักอีกแล้ว มีคนมาจีบเพียบค่ะ เพียบนะคะ ด้วยความโสด ด้วยความสวย ด้วยความรวย ด้วยความหล่อ หรืออะไรก็ตามที่โปรไฟล์ของเขาก็ค่อนข้างดีนะ รักตัวเองเป็นด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีไหมมีคนมาจีบค่ะ แต่ไม่อยากได้เลยค่ะ ดูท่าแล้วเขาไม่ได้อยากได้ เออเขาเขาบอกว่าเขาอยู่ได้ตัวคนเดียว เขาหากินเอง เขามีชีวิตที่ดี เขามีเงินมีทอง เดี๋ยวความรักก็มาดีๆ แต่ถ้ามาแล้วมันมาหยอดมาอ่อยมาแอลมาแล้วไม่เลือกเราไม่ชัดเจนต่อเราเขาก็ไม่เอา นะจ๊ะ อืม เขาก็คนคุยเป็นไงแล้วกัน น่าจะเป็นคนคุยคุยมีค่ะ มีมาหยอดมาแย่มาจีบเขาเพียบ แต่เขาดูไม่เอาอ่ะ ดูเหมือนเขา ดูเหมือนเขาเลือกเยอะแล้วก็เขาเจ็บอ่ะ ความสัมพันธ์จริงๆด้วยเขาเป็นคนชัดเจนจริงนะ Temperance เขาไม่เขาทำใจแล้วล่ะ มีเพียบเลยจริงๆ เขาโอ้บางคนเขาก็ดูมีสตางค์ดูมีฐานะ ดูหน้าที่การงานเขาดีมีชีวิตที่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่คู่ควรกับเขาคงไม่ค่อยมีหรอกเออเขาก็เขาก็มีความคนเราก็มั่นใจในตัวเองว่าฉันก็ดีพอ ฉันก็สวย ฉันก็มีตังค์ฉันก็มีฐานะ ฉันก็ทำใจแหละ ถ้าไม่ถูกใจถ้าไม่ใช่ก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่าเขาเป็นคนชัดเจนด้วยนะ ถ้าถ้ารักคือรักไม่รักคือไม่รักตัดคือตัดอะชัดเจนมากด้วย แล้วก็เขามีปัญหากับอุปสรรคในเรื่องของตัวเขาเองเรื่องการทำงาน ดูเขามุ่งมั่นกับการทำงานความสำเร็จมากกว่าความรัก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีคนคุยไหมมีบ้างเล็กน้อยไม่ได้เลือกใคร The Lover ไม่ได้เลือก และก็ยังผูกจิตผูกใจผูกอารมณ์กับความรู้สึกเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขาลืมคุณไปแล้วหรือยังเด่นพฤษภกันย์มังกร เขาค่อนข้างหาธรรมะเลย ลืมไปแล้วหรือยังไม่ลืมหรอก Six of Cups ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืมแต่ก็ไม่เอา คิดถึงแต่ก็ไม่ทัก อยู่เฉยๆไม่เอา ไม่วาดฝันอีกแล้ว <laughs> รักนะ แต่ไม่เอา คิดถึงนะ แต่ไม่ทัก <laughs> อาจารย์มันยังไงจริงเขาไม่อยากวาดฝันนี่แหละเขาอาจจะหมดความวาดฝันเขาอาจจะเดินสายธรรมะถวายพระทำบุญอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับชีวิต อยู่กับครอบครัวอยู่กับความเป็นจริง คงไม่มีใครที่จะมองถึงการแต่งงานชีวิตดีๆไม่วาดฝันอีกแล้วค่ะ เหมือนหมดแต่อะไรแต่อยากแบบว่าเฮ้ยสงสัยอายุปูนนี้แล้วก็ไม่มีคนเข้ามามาก็จะดีหรือเปล่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้ฉันสบายใจดีฉันก็ไม่เห็นต้องมีใครอยู่สดๆสวยๆมันแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่คนเข้าหาเพียบเพียบ คังคิดถึงคุณอยู่ไม่ได้ลืมคุณหรอกบอกแล้วไม่ได้ลืมยังคิดถึงยังรอคอยคุณไปทักด้วยบางครั้งก็ยังมีความหลังลึกๆนะว่าเอ๊ะมันมีไหมที่คุณจะมาทักเขาบ้างจะมาขอโทษเขาบ้างหรือจะมาทักกันเป็นกัลยาณมิตรกันจะมีไหมอย่างเนี้ยแต่ว่า รักนักแต่เขาจะไปทักก็ไม่เอาด้วย ก็ไม่เอา ก็ไม่อยากจะสานอีกแล้ว เจ็บพอแล้ว พอกับความรู้สึกนั้นแล้ว อารมณ์นี้ เออ เจ็บมามาก เจ็บมาเยอะ โดนแทงมาเยอะ ใช่ ไม่เอา ไม่ไว้ใจใคร อยู่คนเดียวสบายใจกว่า ปิดกั้น ไม่เอาความทุกข์ เหมือนเขาคิดว่าจริงๆ คนทุกคนก็อยากได้ความรักนะ แต่เขามองว่า ถ้าเขาอยู่แบบเนี้ย เขาก็ไม่ได้มีความทุกข์ เขาอยู่เขาก็มีความสุขดี แต่ถ้าเข้ามาแล้ว ถ้าต้องไปผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกับใครแล้วมันเป็นทุกข์เขาไม่เอาหรอกอะไรเงี้ย โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันค่ะ